หมูเหม็นหรือโชวอจูโร่วอคือการถนอมอาหารของชาวจาป้าที่เป็นชนกลุ่มน้อยในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน หมูเหม็นหรือโชวอจูโร่วอเป็นอาหารของชาวจาป้าที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เป็นการเอาหมูทั้งตัวมาทำให้เก็บได้นานๆเหม็นหรือหมูเน่า สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปียิ่งเน่านานยิ่งมีราคาซื้อขายกันตัวละ หกแสน บาทขึ้นไปแล้วใช่ว่าจะขายอาหารเมนูดังกล่าวนี้เจ้าของบ้านบอกว่าถือเป็นอาหารสุดยอดเพื่อรับแขกสำคัญที่มาเยือน นอกจากนี้เจ้าหมูเหม็นก็ยังเป็นเครื่องแสดงความมีฐานะของบ้านนั้นๆได้อีกด้วยเพราะทุกบ้านจะต้องมีเจ้าหมูนี่ห้อยตงเตงอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวบ้านไหนนะมีหมูแขวนไว้หลายตัวก็แสดงว่าฐานะมีอันจะกินทั้งมีฐานะทั้งแขวนไว้สูงมันก็เลยเป็นอาหารของคนรวยและเป็นอาหารชั้นสูงด้วยประการนี้เอง วิธีการทำหมูเน่า หนึ่ง จำเป็นที่จะต้องใช้เชือกรัดดอคอหมูทันทีเพื่อให้ขาดอาการหายใจ สอง จากนั้นก็ใช้มีดกรีดบริเวณหัวใจของหมูให้เป็นช่องเล็กๆเพื่อนำเอาอวัยวะของหมูออกมาจากทางนี้ สาม อย่าผ่าท้องของมันเด็ดขาด สี่ แล้วนำข้าวสาลีกับข้าวบาเล่ยัดเข้าไปตรงช่องที่กรีด ยัดเข้าไปจนเต็มท้องหมูและเติมอากาศเข้าไปในท้องหมูเพื่อให้พองตัว สุดท้ายจึงค่อยนำรำข้าวสาลียัดเข้าไปจนเต็มท้อง ทิ้งไว้นาน ยี่สิบ วันเพื่อข้าวสาลี ข้าวบาเล่และรำข้าวสาลีดูดซับความชื้นภายในตัวหมู จนหมูแห้งสนิท ห้า จากนั้นนำเชือกมาเย็บปากให้สนิท หก นำดินแดงมายัดบริเวณช่องทั้งเจ็ดทั่วร่างกายหมู ปาก หูสองข้าง ทวาร ตาสองข้าง บริเวณหัวใจที่เรากรีดเป็นช่อง